เรื่องไซปอหยี ตอนเตียวบูจง บทที่ 29 ครั้นนางไซปอหยี ปราบปรามนางเซียวเซียนจัวปีศาจงูต้องดำดินหลบหนีไป และได้ตัวเฮงตงเทียนบุตรชายของเฮงอ้วนวัวคืนมา โดยปราศจากอันตรายแล้ว ก็พากันเดินทางกลับมายังโรงเตี๊ยมที่พัก สั่งให้เสี่ยวยี่จัดสุราอาหารออกมาเลี้ยงดูกัน ขณะที่เสพสุราอาหารอยู่นั้น ลักกองั่งมีความร้อนใจจึงถามนางไซปอหยีว่า เหตุใดเนี่ยเนี้ยจึงไม่อยู่ในเมืองหลวง อุตส่าห์เดินทางท่องเที่ยวมาถึงนี่ด้วยเรื่องราวสิ่งใด นางไซปอหยีเล่าความจริงตั้งแต่ต้นจนปลายตลอด แล้วก็ถามลักกองั่งว่า ไทจือกับเพื่อนของเจ้าอีกคนหนึ่งหายไปข้างไหน และเหตุใดเจ้าจึงมาแต่คนเดียว ลักกองั่งสำแดงหน้าตื่นตกใจ และทำท่าจะร้องไห้เสียให้ได้พลางกล่าวว่า ไทจือได้ถูกอีปีศาจวายร้ายมันลักเอาไปเสียตั้งแต่ระหว่างเดินทาง และข้าพเจ้ากับลิบใบเหลงได้พยายามตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ มาบัดนี้ลิบใบเหลงก็หายไปอีกคน ข้าพเจ้าเป็นทุกข์ใจยิ่งนัก ส่วนเนี่ยเนี้ยก็ได้ถืออาญาสิทธิ์เป็นข้าหลวงใหญ่ออกตรวจการ มีอำนาจเสมอด้วยพระเจ้าแผ่นดิน ควรเร่งคิดอ่านสืบหาดูให้ทั่วทุกบ้านทุกเมืองโดยเร็วเถิด ถ้าขืนช้าอยู่เกลือกว่าไทจือเป็นอันตรายประการใดไปแล้ว เนี่ยเนี้ยกับข้าพเจ้าจะต้องโศกเศร้าเสียใจต่อภายหลัง นางไซปอหยีได้ฟังรู้ว่าไทจือหายไปก็พลันโกรธแค้น ยกมือขึ้นตบโต๊ะพลางกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า อีปีศาจวายร้ายตนใดมันบังอาจลักผัวของกูไป ถ้ากูตามจับฆ่าเสียไม่ได้ ก็จะไม่ขออยู่ในแผ่นดินอีกสืบไป ว่าแล้วยังขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและคำรามแช่งด่าปีศาจไปด้วยประการทั้งปวง ขณะแรกที่นางไซปอหยีตบโต๊ะและส่งเสียงเอตโรลั่นนั้น เฮงอ้วนวัวกับเฮงตงเทียนสองคนพ่อลูก สะดุ้งตกใจผงะหงายหลังพลัดตกจากเก้าอี้ เพราะได้ยินเสียงของนางไซปอหยีนั้นดังลั่นประดุจฟ้าผ่า และพวกเสี่ยวยี่ก็ตกใจพากันมายืนออดูเป็นกลุ่ม ลักก่อง้างเห็นดังนั้นก็เข้าพยุงสองคนพ่อลูกให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วหันไปตวาดพวกเสี่ยวยี่ว่า พวกเองมีหน้าที่แต่คอยรับใช้ไม่ควรจะมายืนดู และพวกเองรู้หรือไม่ว่าเนี่ยเนี้ยของกูเป็นใคร ถ้าพวกเองไม่เร่งถอยออกไป กูก็จะจัดการปราบปรามพวกเองให้รู้สึกสำนึกตัวเสียบ้างในบัดนี้ พวกเสี่ยวยี่มีความกลัวก็พากันรีบหลบหน้าไปเสีย แล้วลักกองั่งก็พูดกับนางไซปอหยีว่า ขอเนี่ยเนี้ยจงเร่งคิดอ่านโดยเร็วเถิดและข้าพเจ้าจะขอติดตามไปด้วย นางไซปอหยีนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงว่า ถ้าฟ้าดินยังกรุณาเราแล้ว คงจะได้พบปะกับไทจือสักวันหนึ่งเป็นแน่ ขณะที่นางไซปอหยีกับลักกองงังพูดจาโต้ตอบกันอยู่นั้น เฮงอ้วนวัวกับเฮงตงเทียนสองคนพ่อลูกรู้ความตลอด ก็รีบลุกขึ้นกระทำคำนับนางไซปอหยีแล้วว่าข้าพเจ้ามีตาเสียเปล่าแต่หามีแววไม่ ซึ่งเมื่อแรกยังสงสัยไม่รู้จักว่าเป็นใครกันแน่ แต่บัดนี้ได้ทราบความจริงประจักษ์แจ้งแล้ว จึงใคร่ขอเชิญเนี่ยเนี้ยเสด็จไปพักบ้านข้าพเจ้าสัก 2-3 วัน เพื่อจะได้เป็นเกียรติยศแก่ข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสสนองบุญคุณสักครั้งหนึ่งก่อนเถิด นางไซปอหยีหัวเราะพลางประคองให้สองคนพ่อลูกลุกขึ้นนั่งดังเก่าแล้วว่า เรื่องบุญคุณนั้นท่านไม่ต้องพูดถึง การที่ข้าพเจ้ามาครั้งนี้ก็เพื่อจะปราบทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร มิได้คิดการสิ่งไรซึ่งจะให้ผู้ใดได้รับความเดือดร้อน และท่านยินดีเชื้อเชิญเราแล้วก็ขอขอบใจ แต่ทว่าเวลานี้จะไปพักอยู่ที่บ้านของท่านยังมิได้ เพราะการข้างหน้าซึ่งจะต้องกระทำยังมีอีกมากเอาไว้ให้เสร็จกิจการทั้งปวงเสียก่อน คงจะได้มีโอกาสพบกันใหม่ ว่าแล้วก็รีบนับเงินชำระค่าสุราอาหาร ลักกองง้างเสพสุราอาหารยังไม่อิ่ม และเห็นสุราอาหารยังมีเหลืออยู่อีก พอเห็นนางไซปอหยีจะไปก็มีความเกรงใจ และนึกเสียดายสุราอาหารที่เหลืออยู่นั้น จึงเก็บรวบรวมใส่ห่อเพื่อหวังจะเอาไปกินกลางทาง และนึกว่าถ้าปะลิบใบเหลงเพื่อนรักที่กลางทางก็จะได้แบ่งสู่กันกิน ทันใดนางไซปอหยีเหลือบเห็นก็ถามว่าของเล็กน้อยเหลืออยู่เท่านี้จะเอาไปทำไมไม่อับอายขายหน้าเขาบ้างหรือ เราไปข้างหน้าก็ยังหาซื้อกินได้อีกถมไป ลักกองั่งสั่นศีรษะพลางตอบว่า ข้างหน้านั้นข้าพเจ้ามีนึกหมายเอาเป็นที่แน่นอนอีกต่อไปแล้ว เพราะเวลาหิวจะหากินไม่ได้ แทบจะต้องขโมยเขากินไปหลายครั้งหลายหน ฉะนั้นเนี่ยเนี้ยอย่าขัดความประสงค์ของข้าพเจ้าเลย นางไซปอหยีได้ฟังก็มีว่ากระไรหัวเราะแล้วรีบออกไปยืนรออยู่หน้าโรงเตี๊ยม ส่วนเฮงอ้วนวัวเห็นเช่นนั้นรู้ว่าลักกองั่งเป็นคนกินจุก็นึกสงสารจึงซื้อสุราอาหารเพิ่มเติมให้อีกเป็นอันมาก แล้วพากันเดินตามนางไซปอหยี มุ่งตรงไปยังค่ายที่พักของกองทหารเกียรติยศ ขณะที่เดินผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอทางชายแดนเมืองน้ำเฮียงหู ก็เห็นผู้คนหลายสิบคนยืนมุงดูอะไรกันอยู่เป็นกลุ่มและได้ยินเสียงคนหนึ่งร้องว่ากูไม่ยอมรับ มึงจะฆ่ากูเสียให้ตายกูก็ไม่ยอมรับร้องอยู่เช่นนี้ไปหลายครั้ง นางไซปอหยีจึงบอกลักกองังกับเฮงอ้วนวัวเฮงตงเทียนให้หยุดยืนฟังดู อันเสียงที่ร้องนั้นเป็นเสียงของลิบใบเหลง คือขณะที่ลิบใบเหลงกับลักกองงัง ได้เกิดเหตุขึ้นที่โรงเตี๊ยมของเทียนจือเล้งแล้ว ก็ต่างคนวิ่งพลัดทางกันไป และขณะนั้นพวกคนใช้ของเทียนจือเล้งที่รอดตาย ได้รีบนำความไปแจ้งแก่นายอำเภอว่า ได้มีผู้ร้ายสองคนมาเผาโรงเตี๊ยม และฆ่าเทียนจือเล้งกับพวกของตัวตายไปหลายคน นายอำเภอนั้นชื่อเบเล้งเพียวเป็นพรรคพวกของคุณนางกังฉินซึ่งถืออำนาจของนางเล่ากุยหุยแต่งตั้งมาให้เป็นตีกุ้ย และนิสัยของเบตีกุ้ยเป็นคนโลภมาก ชอบกินสินบนของผู้กระทำผิดอยู่เสมอ แม้ผู้ใดไม่มีผิด ถ้าถูกผู้ให้สินบนแกล้งกล่าวหา ผู้ไม่มีผิดนั้นก็ถูกเบตีกุ้ยจับตัวไปซักถาม ถ้าไม่รับเป็นสัตว์ก็ลงโทษทรมานเสียอย่างสาหัสและเบตีกุ้ยชอบพอคุ้นเคยกับเทียนจือเล้งเจ้าของโรงเตี๊ยมเป็นอันมาก เทียนจือเล้งได้ทำผิดสิ่งใด และฆ่าคนตายมาแล้วเป็นหลายราย เบตีกุ้ยรู้เห็นด้วยแต่ก็กลับช่วยกันปกปิดความเสีย ค่าที่ได้สินบนของเทียนจือเล้งอยู่เป็นเนืองนิด ครั้นเบตีกุยได้แจ้งว่ามีผู้มาเผาโรงเตี๊ยมและฆ่าเทียนจือเล้งกับพวกตายก็มีความโกรธแค้นยิ่งนัก เท่ากับว่าตัดแขนขวาอันเป็นที่ทางตัวทำมาหากินสะดวกไปเสียข้างหนึ่ง จึงเร่งสั่งให้พวกเจ้าพนักงานขึ้นม้าออกติดตามจับตัวผู้ร้ายโดยด่วน แต่เผอิญลักก่อง้างวิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้ ส่วนลิบใบเหลงดันวิ่งเตลิดอ้อมไปทางหลังที่ว่าการอำเภอ และทางหลังที่ว่าการอำเภอนั้นล้วนแต่มีกอไผ่ขึ้นเป็นป่านาทึบ ขณะนั้นลิบใบเหลงได้ยินเสียง พวกเจ้าพนักงานไล่กระชั้นมาพลางร้องว่า ไอ้ผู้ร้ายมึงอย่าหนีกูเสียให้ยากเลย ลิบใบเหลงอารามตกใจก็รีบวิ่งฝ่าเข้าไปในดงกอไผ่ โดยนึกเสียว่าสักครู่ก็คงจะหนีรอดไปได้ แต่พอวิ่งฝ่าเข้าไปได้หน่อยหนึ่งก็เห็นไม่มีทางจะออก และถูกน้ำไผ่เกี่ยวเอาเสื้อผ้าขาดวินเนื้อหนังเป็นริ้วรอยทั่วทั้งตัว จนรู้สึกปวดแสบเป็นอันมาก ครั้นจะถอยกลับออกมาก็จนปัญญา จึงพอพวกเจ้าพนักงานตามไปถึงก็เอาเชือกขว้างไปคล้องคอลิบใบเหลงแล้วกระชากลากตัวออกมา คุมไปส่งแก่เบตีกุ้ยอย่างที่ว่าการอำเภอ เบตีกุ้ยให้ใส่เครื่องจองจำไว้มั่นคงแล้วตวาดซักถามว่ามึงเป็นคนมาจากไหน และเหตุใดจึงบังอาจมาเผาโรงเตี๊ยมฆ่าเจ้าของกับพรรคพวกตายไปหลายคน ลิบใบเหลงตอบว่าข้าพเจ้าหาใช่ผู้ร้ายไม่ ส่วนเจ้าของโรงเตี๊ยมกับพรรคพวกนั้นสิเป็นผู้ร้าย ว่าแล้วก็เล่าความจริงตามที่ตนได้รู้เห็นมานั้นทุกประการ เบตีกุ้ยได้ฟังก็รู้ว่าลิบใบเหลงให้การไปตามความจริง แต่โกรธแค้นว่าเพราะลิบใบเหลงเป็นผู้ก่อเหตุให้เทียนจือเล้งถึงแก่ความตาย จึงแซงยกมือขึ้นตบโต๊ะพลางตวาดด้วยเสียงอันดังว่า ไอ้ผู้ร้ายมึงอย่าทำใจกล้าปากแข็งนักเลยถ้ามึงไม่ใช่ผู้ร้ายจริงแล้วไฉนจึงต้องวิ่งหนีด้วยเล่า ลิบใบเหลงจนแก่ถ้อยคำก็ว่า เรื่องนี้เป็นของยากเพราะข้าพเจ้าไม่มีพยานหลักฐานจะช่วยแก้ไข แต่ขอท่านตีกุ้ยจงโปรดพิจารณาดูให้จงดีก็จะทราบความจริงว่าใครเป็นผู้ร้ายกันแน่ เบตีกุ้ยแซงหัวเราะแล้วว่า มึงอย่าพูดจาเล่นสำนวนอยู่เลย ถ้าไม่รับเสียตามจริงกูจะจัดการทรมานมึงอย่างสาหัส ลิบใบเหลงเห็นเบตีกุ้ยไม่เชื่อก็พลันนึกโกรธขึ้นมาบ้างพลางว่า เมื่อกูไม่ใช่ผู้ร้ายแล้วมึงจะให้กูรับเป็นสัตว์อย่างไร ถึงมึงจะทรมานกูประการใดกูก็ไม่ได้นึกสะดุ้งตกใจกลัว และเทพยดาฟ้าดินท่านคงเล็งเห็น กรรมอันนั้นคงตามมาสนองมึงบ้างเป็นแน่ และอีกประการชรอยมึงคงจะเป็นพรรคพวกของไอ้เจ้าของโรงเตี๊ยมนั้นด้วยกระมังเพราะโรงเตี๊ยมนั้นตั้งอยู่ในท้องที่ของมึงไอ้เจ้าของโรงเตี๊ยมฆ่าคนและเนื้อเอาไว้เป็นหลายศพ เหตุไฉนจึงไม่รู้เรื่องกูนึกอัศจรรย์ใจเป็นยิ่งนัก ว่าแล้วยังร้องด่าว่าเบเล้งเพียวตีกุยด้วยถ้อยคำหยาบช้าอีกเป็นหลายคำ เบตีกุยมีความโกรธจนตัวสั่นจึงสั่งให้เจ้าพนักงานช่วยกันจับ ฉุดลากลงไปผูกมัดกลางสนามหน้าที่ว่าการ แล้วให้เคี่ยนซักถามจนกว่าจะรับเป็นสัตว์ ลิบใบเหลงถูกเคี่ยนเจ็บหนักก็แซงร้องด่าไม่ขาดปากและว่ากูไม่ยอมรับถึงมึงจะฆ่ากูเสียให้ตายก็ไม่ยอมรับ กระทั่งพอดีนางไซปอหยีกับลักก่องังเฮงอวนวัวเฮงตงเทียนเดินมาถึงได้ยินเสียงนั้นลักก่องังก็สะดุ้งตกใจ เพราะจำเสียงเพื่อนรักของตนได้จึงพูดกับนางไซปอหยีว่าชรอยลิบใบเหลงคงจะถูกไอ้พวกอันธพาลข่มเหงเอาเป็นแน่แล้วข้าพเจ้าจำต้องรีบเข้าไปดู นางไซปอหยีก็พยักหน้าให้เข้าไปพลางว่า เราจะยืนรอคอยฟังข่าวอยู่ที่นี่ ถ้าเห็นเหตุการณ์มันร้ายแรงอย่างไร เอาไว้เป็นพนักงานของเราจะจัดทำเอง ลักกองงั่งรับคำแล้วก็รีบเดินเข้าไป ทันใดพวกของเทียนจือเล้ง ซึ่งยืนปะปนอยู่กับพวกเจ้าพนักงานแลเห็นก็จำได้จึงร้องเอ็ดขึ้นว่า ไอหัวบาดนั่นอีกคนหนึ่งมันเป็นพรรคพวกของไอ้หน้าเขียวที่กำลังถูกเคียนอยู่นี้ และมันเสือกมาที่นี่ก็ดีแล้ว ขอให้พวกท่านเจ้าพนักงานเร่งจับตัวไปส่งท่านตีกุยให้ชำระความผิดของมันเสียเดี๋ยวนี้เถิด พวกเจ้าพนักงานซึ่งบางคนกำลังเคี่ยนลิบใบเหลงอยู่ก็ละมือ ต่างวิ่งตรูกันเข้ามาจะจับลักกองั่ง ลักกองั่งหาสะทกสะท้านประการใดไม่ กลับหัวเราะพลางยกน้ำเต้าสุราที่ถือติดมานั้นชูขึ้นแล้วว่า พวกเองจะจับข้าก็ไม่อยากขัดขืนดอก แต่ขอผลัดให้ข้าได้ดื่มสุราพอชื่นอกชื่นใจบ้างแล้วก็จะยอมให้พวกเองจับโดยดี พอพูดขาดคำเจ้าพนักงานคนหนึ่งเงื้อพลองถลันเข้ามาพลางตวาดลักก่องังว่า ไอสัตว์หน้าขนมึงเป็นผู้ร้ายสำคัญฆ่าคนตายไปเป็นหลายศพ ใครเลยเขาจะรอให้มึงดื่มเหล้าอยู่ก่อนเสียเวลา ลักกองั่งเห็นทีท่าจะไม่เป็นการจึงยกเท้าขึ้นถีบอกเจ้าพนักงานผู้นั้น ล้มกลิ้งกระเด็นไปประมาณ 4-5 วา แล้วยกน้ำเต้าสุราขึ้นดื่มเข้าไปจนเต็มอึกและตวาดบ้างว่ากูบอกไว้แล้วว่าจะยอมให้จับโดยดีถ้าใครขืนเข้ามาอีกทีนี้หน้าที่จะต้องถึงที่ตาย เจ้าพนักงานอีกคนหนึ่งเห็นเพื่อนล้มกลิ้งกระเด็นไปก็โกรธแค้นแทน จึงเพ่นเข้าเอาเงาฟันลักก่องั่งทันที ลักก่องั่งชำเลืองตาคอยสังเกตดูอยู่ พอเห็นศัตรูเพ่นเข้ามาก็เอี้ยวตัวหลบพลางเอื้อมมือจับง้าวกระชากไว้ได้และเตะสวนออกไปโดยแรง ถูกสีข้างเจ้าพนักงานอีกคนหนึ่งนั้นล้มกลิ้งกระเด็นไปนอนหมอบอยู่ดุดคนก่อนและลุกขึ้นไม่ไหว ทีนี้เจ้าพนักงานอีกหลายคนเห็นก็มีความโกรธเคือง จึงพร้อมด้วยพวกคนใช้ของเทียนจือเล้งอีก 3-4 คน ต่างถืออาวุธต่างๆครบมือ เข้ากลุ่มรุมฟันแทงลักก่องั่ง ลักก่องั่งตรองเห็นเหตุจะเกิดขึ้นร้ายแรง อาจถึงบาดเจ็บล้มตายลงอีกมากคนจึงไม่คิดอ่านต่อสู้ เพียงแต่รำง้าวป้องกันตัวไว้ด้วยความว่องไว มีให้พวกศัตรูเข้าใกล้ถึงตัวได้ มิช้าเสียงที่ต่อสู้กันนั้นได้ยินถึงเบตงกุยซึ่งกำลังนั่งอยู่ในที่ว่าการก็รีบออกมาดู เห็นพวกเจ้าพนักงานหลายคนรุมจับผู้ร้ายไม่ได้ก็พลันโกรธเคือง จึงฉวยง้าวคู่มือได้เล่มหนึ่งรีบลงมา พลางร้องบอกแก่พวกเจ้าพนักงานว่า พวกเจ้าจงล่าถอยออกไปเราจะรับมือกับมันเอง ว่าแล้วก็รำง้าวเพ่นเข้าฟัน ลักก่องั่งก็รำง้าวป้องกันตัวไว้อีก มิให้อาวุธของศัตรูถูกต้องตัวได้ เบตีกุ้ยทำร้ายไม่ได้ก็ยิ่งโกรธพยายามออกกำลังขับเคี้ยวไม่หยุดหย่อน สักพักหนึ่งก็หมดกำลังหยุดยืนอ้าปากหอบอยู่ด้วยความเหนื่อย ลักกองั่งเห็นเช่นนั้นก็ยกน้ำเต้าสุราขึ้นดื่มแล้วหัวเราะพลางว่า กูบอกไว้แล้วว่าขอให้กูได้ดื่มสุราพอให้รู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นบ้างแล้วก็จะยอมให้จับโดยดีแต่พวกมึงไม่ยอมเชื่อฟัง กูก็จะต้องสั่งสอนให้รู้สึกสำนึกตัวเสียบ้าง ว่าแล้วแซงทำเป็นคนเมาสุราอาละวาด รำง้าวเพ่นเข้าไล่ฟันเบตีกุ้ยกับพวกเจ้าพนักงานไม่เลือกหน้า เบตีกุ้ยกับเจ้าพนักงาน เห็นลักกองั่งมีกำลังฝีมือเข้มแข็งและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก็ต่างมีความตกใจกลัว พากันวิ่งหนีขึ้นไปบนที่ว่าการเป็นอลหม่าน ส่วนคนใช้ของเทียนจือเล้ง 3-4 คนก็วิ่งหนีเข้าไปซุกซ่อนอยู่ใต้ถุนอำเภอ ฝ่ายลิบใบเหลงขณะที่เห็นลักกองั่งมาถึงเมื่อแรกก็มีความดีใจ บาดแผลที่ถูกน้ำไผ่เกี่ยวและเจ้าพนักงานเคียนก็ค่อยรู้สึกหายเจ็บปวดขึ้นทันที ครั้นเห็นลักกองั่งไล่ฟันเบตีกุยกับพวกเจ้าพนักงานหลบหนีกันวุ่นวาย ลิบใบเหลงก็ร้องตะโกนบอกให้ลักกองั่งมาช่วยทำลายโซ่ตรวนออกสิ้นแล้วว่าเรารีบพากันหนีไปเถิด คืนอยู่ช้าคงจะเกิดเหตุใหญ่ขึ้นอีกเป็นแน่ ลักกองั่งหัวเราะแล้วว่า เรามาช่วยแกเจ้าแล้วจะด่วนหนีไปข้างไหน ต้องจัดการกับไอ้พวกเหล่าร้ายนี้เสียให้เสร็จสิ้นก่อนจึงจะไปได้ พูดพลางส่งสุราให้ลิบใบเหลงดื่มบ้างแล้วชวนกันมุดเข้าไปในใต้ถุนอำเภอ ช่วยกันจับตัวลากคอพวกคนใช้ของเทียนจือเล้งทั้ง4คน ออกมามัดไว้อย่างหน้าที่ว่าการอำเภอแล้วลักก่องังพูดว่า นี่แหละไอ้พวกผู้ร้ายเดนตายประเดี๋ยวเถอะกูจะจัดการกับมึงให้สาแก่ใจ ลิบใบเหลงมีความสงสัยถามเพื่อนว่าจะจัดการกับมันอย่างไร หากพวกอำเภอมันไปบอกเจ้าเมืองให้ส่งกองทหารมาจับเรามีต้องเกิดสู้รบกันใหญ่หรือ พอพูดขาดคำก็มีกองทหารรุดมาล้อมที่ว่าการอำเภอไว้โดยรอบ ลิบใบเหลงเห็นเช่นนั้นก็มีความตกใจและนึกโกรธเคืองลักก่องั่งเป็นกำลังจึงพูดด้วยเสียงอันดังว่า ข้าบอกเองแต่แรกแล้วว่าให้รีบพากันหนี บัดนี้เกิดเหตุใหญ่ขึ้นแล้วเราจะคิดอ่านแก้ไขกันประการใดสืบไปเล่า ลักกองั่งได้ยินเพื่อนว่าก็แซงทำเป็นทองไม่รู้ร้อน หัวเราะพลางหยิบเอาสุราอาหารซึ่งติดตัวมา ส่งให้ลิบใบเหลงแล้วว่า อาหารยังไม่ได้ตกถึงท้องเองเลยตั้งแต่เช้าแล้วมิใช่หรือ ฉะนั้นจงนั่งลงกินเสียให้สบายก่อนเถิด ส่วนข้าจะเป็นผู้คิดอ่านแก้ไขเอง ลิบใบเหลงกำลังกลัวกองทหารจะมาจับตัวก็หายินยอมไม่ กลับฉุดมือลักกอง่างไว้มั่นแล้วว่า เราต้องตีหักออกไปเดี๋ยวนี้ให้จงได้ ลักกอง่างก็ไม่ยอมไปจึงต่างยื้อยุดและโต้เถียงกันอยู่เสียงเอ็ดอึง อันกองทหารที่มาถึงนั้น ก็คือแรกเริ่มเดิมที นางไซปอหยียืนแอบฟังเหตุการณ์อยู่ภายนอก ครั้นรู้แน่ว่าที่อำเภอนั้นคงมีการทุจริต จึงบอกให้เฮงอ้วนวัวกับเฮงตงเทียนยืนรออยู่ก่อน ส่วนนางไซปอหยีเองรีบตรงไปยังกองทหารเกียรติยศแล้วแต่งตัวสวมเครื่องยศขึ้นม้าเดินมาเป็นกระบวน พอถึงหน้าที่ว่าการอำเภอก็สั่งให้ทหารล้อมไว้โดยรอบ แต่ลิบใบเหลงไม่รู้เรื่องจึงมีความกลัวและโกรธลักก่องั่ง จนกระทั่งนางไซปอหยีขับม้ามาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอลิบใบเล้งแลเห็นก็ตกตะลึง ส่วนลักก่องั่งรีบวิ่งขึ้นไปบนที่ว่าการอำเภอ แซงร้องบอกเบตีกุยกับพวกเจ้าพนักงานอำเภอด้วยเสียงอันดังว่า ทันทีเอสุนอานมาตรวจราชการแล้ว เหตุใดท่านทั้งหลายจึงไม่จัดการต้อนรับให้สมเกียรติยศ เบตีกุยอยู่ข้างในได้ยินก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง นึกสงสัยว่าลักก่องังจะแกล้งร้องบอกให้ตนออกมาแล้วจะทำร้ายเอา หรืออีกประการหนึ่งลักก่องังคงมึนเมาสุราแล้วแกล้งยกตัวเองว่าเป็นข้าหลวงตรวจการ และเลยนึกแช่งด่าไปว่า ไอ้นี่จะเป็นบ้าเสียแล้วดอกกระมัง ครั้นเบตีกุยนิ่งฟังต่อไปเห็นพวกเจ้าพนักงานบางคนวิ่งกระหืดกระหอบมาแจ้งว่า ทันทีเอสุนอานมาจากเมืองหลวงเพื่อตรวจราชการตามหัวเมืองน้อยใหญ่ให้เร่งออกไปจัดการต้อนรับโดยเร็ว เบตีกุยได้แจ้งเช่นนั้นก็ตกใจรีบออกมา พอดีเห็นนางไซปอหยี เดินขึ้นมาบนที่ว่าการด้วยท่าทางอันองอาจ และมีทหารกองเกียรติยศเดินแซงซ้ายขวาตามขึ้นมาคับคั่ง เบตีกุยยิ่งเพิ่มความตกใจหนักขึ้น จนเหงื่อแตกไหลโสมรีบคุกเข่าลงคำนับพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านที่เอสุนอานจะมาตรวจราชการที่นี่จึงไม่ทันเตรียมการต้อนรับให้สมเกียรติยศ ขอท่านได้กรุณายกโทษให้แก่ข้าพเจ้าสักครั้งหนึ่งเถิด นางไซปอหยีได้ฟังก็ไม่ได้โต้ตอบแต่ประการใด รีบเดินขึ้นไปนั่งบนแง่มือก่อนแล้วชี้มือไปทางลักก่องั่ง พลางแซงถามเบตีกุยว่าคนนั้นคือใคร เบตีกุยมีความโกรธเคืองและตั้งใจจะจับตัวลักก่องั่งลงโทษอยู่ก่อนแล้ว ครั้นได้ฟังนางไซปอหยีถามดังนั้นก็รีบตอบออกไปทันทีว่า นั่นแหละคือไอ้ผู้ร้ายสำคัญคบคิดกันกับไอ้คนหน้าเขียวซึ่งยืนอยู่ข้างล่างหน้าที่ว่าการโน่นเอาไฟเผาโรงเตี๊ยมและฆ่าเทียนจือเล้งเจ้าของกับคนใช้ตายไปเป็นหลายคน ครั้นข้าพเจ้าตามจับไอ้คนหน้าเขียวได้ก่อนก็นำเอาตัวมาเฆี่ยนตีซักถาม มายังไม่ทันจะได้ความเป็นสัตว์ ไอ้คนหัวบาดนี้ก็ติดตามมาช่วยแก้ไข และทำร้ายข้าพเจ้ากับพวกเจ้าพนักงานบาดเจ็บอีกหลายคน จึงขอให้ท่านช่วยจัดการจับไอ้สองคนนั้นมาชำระและลงโทษเสียตามความผิดด้วยเถิด นางไซปอหยีได้ฟังก็แซงตบโต๊ะร้องตวาดลักก่องางว่า เองสองคนกระทำผิดตามข้อหาจริงหรือ ลักกองั่งตอบว่า ข้าพเจ้ากับเพื่อนหาได้กระทำความผิดไม่ ไอ้สี่คนที่ข้าพเจ้าจับมัดไว้หน้าที่ว่าการอำเภอ นั่นแหละเป็นพรรคพวกของเจ้าของโรงเตี๊ยม สมคบกันฆ่าคนตายไปเป็นหลายคน และข้าพเจ้าได้เห็นเนื้อและกระดูกคน ซึ่งมันซ่อนไว้ในห้องของมันเป็นอันมาก นางไซปอหยีตบโต๊ะตวาดอีกว่า เมื่อต่างฝ่ายต่างซัดทอดกันอยู่เช่นนี้ ก็จักต้องให้จับกุมตัวไว้ไต่สวนด้วยกันทุกคน ว่าแล้วร้องสั่งให้ทหารเขาจับตัวลักกองั่งกับลิบใบเหลงไปคุมขังไว้ที่ใต้ถุนอำเภอ แล้วแซงสนทนาไต่ถามถึงกิจราชการต่างๆแก่เบตีกุ้ยต่อไป ฝ่ายลิบใบเหลงกับลักกองั่ง เมื่อถูกทหารจับตัวมาคุมขังไว้ ก็ต่างนึกฉงนสนเท่อยู่ในใจและโกรธเคืองเป็นอันมาก แล้วลิบใบเหลงดุลักก่องั่งขึ้นก่อนว่า ข้าได้บอกเองแต่แรกแล้วว่าให้รีบพากันหนี แต่เองกลับเสือกอวดดีต่างๆนานา และคราวนี้มาถูกอีหน้ามอมจับขังไว้ แล้วจะคิดอ่านแก้ไขประการใดกันต่อไปเล่า ลักก่องั่งเล่าเรื่องตั้งแต่แรกหนีจากโรงเตี๊ยมไปพบนางไซปอหยีให้ฟังก่อน แล้วว่าข้าเองก็ยังตีความหมายไม่ออก ว่าเหตุใดนางไซปอหยีจึงได้มากระทำแก่เราเช่นนี้ มาดว่าเราเห็นท่วงทีจะไม่เป็นการ จึงค่อยคิดอ่านพังห้องขังหนีออกไปให้จงได้ ลิบใบเหลงกำลังโกรธก็ว่า เพราะเองไปหลงเชื่ออีหน้าหม่อม เราจึงต้องได้รับความเดือดร้อนเช่นนี้ ว่าแล้วยังดุด่าลักก่องั่งโดยถ้อยคำหยาบช้าอีกนานาประการ ลักก่องั่งรู้ตัวว่าเป็นผู้ก่อเหตุให้เพื่อนเดือดร้อนก็ไม่กล้าโต้เถียง จึงเอนกายลงนอน ปล่อยให้เพื่อนดุด่าตามชอบใจ